จากความเดิมตอนที่แล้ว ณ ลวปุระ เจ้าชายจักราเข้าเฝ้าพระยากาลวันดิตที่ประชวรและทูลรายงานความสำเร็จของภารกิจที่ปางพลปุระ ทั้งยังวางแผนร่วมกับเจ้าชายอภิเดโชเรียบร้อยแล้ว พระราชาอนุญาตที่พักผ่อน จากนั้นเจ้าชายจักราเสด็จเยือนท่านฤาษีสุขทันที่ธรรมิกะบรรพตทรงกำกับดูแลการสร้างอาสมให้ใหญ่ขึ้น เพื่อความสะดวกของประชาชนที่จะมาสักการะและฟังธรรม แม้ฤาษีจะเกรงใจ แต่เจ้าชายก็เห็นว่าเป็นการตอบแทนคุณและมอบสิ่งของถวาย ในอีกด้านหนึ่ง ที่เมืองคูบัว มหาอมาตย์เรืองฤทธิ์และขุนฤทธิไกรผู้เป็นบุตรชายกำลังวางแผนชั่วร้าย โดยเป่าหูให้พระยานราธิปเชื่อว่า พระยานคเรศไม่ต้องการแต่งตั้งพระยานราธิปเป็นพระมหาอุปราช แต่ต้องการแต่งตั้งองค์ชายรามราชแทน ขุนฤทธิไกรยังรายงานข่าวว่าพระยากาลวันดิตประชวรทำให้มหาอมาตย์กระหยิ่มยิ้มย้องว่าแผนจะง่ายขึ้น ที่พระราชวังนครีศรีปุระ พระยานราธิปเข้าเฝ้าพระยานคเรศผู้เป็นพระเชษฐาโดยท่าทีหนิบแนมและไม่เคารพ พระยานราธิปตัดพ้อเรื่องตำแหน่งพระมหาอุปราชที่ยังไม่ได้รับการแต่งตั้ง และประกาศว่าจะสร้างมันขึ้นมาเองทำให้พระยานคเรศกังวลเล็กน้อย แต่ก็ยังมองว่าพระอนุชาไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านพบกับมหากาพย์ของพระแม่เจ้าจามเทวี วีรกษัตรีย์สี่แผ่นดิน EP4 จากบทประพันธ์ของนายแพทย์ชาญชัยกิจประเสริฐ เมื่อกลับถึงเมืองอู่ทอง พระยานราธิปก็เสวยน้ำจันเย็นหนัก ทหารใครก็ได้ไปตามขุนฤทธิไกรมาพบข้าบัดเดี๋ยวนี้ พระยานราธิปรับสั่งทหารหน้าห้อง ท่านขุนฤทธิไกรมาถึงแล้วพระพุทธเจ้าข้า ทหารรับใช้ทูลรายงาน หลังจากหายไปไม่กี่อึดใจ ถวายบังคมฝ่าบาทหม่อมฉันขุนฤทธิไกรมาแล้วพระพุทธเจ้าข้า ขุนฤทธิไกรถวายบังคมแล้วทูลรายงานตัวต่อนายเหนือหัวของมัน ข่าวที่ข้าให้ไปหามาเป็นอย่างไรบ้าง พระยานราธิปตรัสถาม ท่านพ่อของข้าพเจ้าข้าเรียกทหารที่มีฝีมือของนคเรนศรีปุระไปฝึกอยู่ที่คูบัว ทหารที่ชำนาญการรบในนคเรนศรีปุระตอนนี้มีเพียงหยิบมือเดียวพระพุทธเจ้าข้า ขุนฤทธิไกรทูลรายงานความเคลื่อนไหวทางการทหาร ตอนนี้พระยากาลวันดิตก็ทรงประชวรหนักไม่สามารถออกว่าราชการได้นานนับเดือนแล้วพระพุทธเจ้าข้า บัดนี้พระยานคเรศเป็นนางเสือที่หมดแล้วซึ่งเขี้ยวเล็บ สวรรค์เข้าข้างองค์เหนือหัวแล้วพระพุทธเจ้าข้า ขุนฤทธิไกรทูลวิเคราะห์สถานการณ์ ใช่แล้วสวรรค์เข้าข้างข้าแล้ว ฮ่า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 พระยานราธิปกำสวนดังลั่นตำหนัก ข้าเบื่อที่จะรอแล้ว เจ้าพร้อมหรือยังขุนฤทธิไกร พระยานราธิปตรัสไปเสวยน้ำจันตามไปอีกหลายจอก ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วพระพุทธเจ้าข้ารอเพียงบัญชาขององค์เหนือหัวเท่านั้นพระพุทธเจ้าข้าขุนฤทธิไกรทูลซ่อนยิ้มเยาะในใจ เพราะเวลาที่มันรอคอยก็ใกล้มาถึงแล้วเช่นกัน เจ้าไปส่งข่าวกำหนดการให้ที่คูบัวทราบ แล้วเราจะลงมือกัน พระยานราธิปรับสั่ง พร้อมทรงกำพระหัตถ์แน่น มั่นพระหทัยว่าครั้งนี้คงสมหวัง ข่าวความเคลื่อนไหวของอู่ทองและคูบัว ถูกรายงานผ่านพิราบสื่อสารมายังลวปุระและปางพลปุระแล้ว แต่นคเรนศรีปุระกลับไม่รู้อะไรเลย เราต้องเร่งเคลื่อนทัพไปปกป้องนคเรนศรีปุระ เจ้าชายจักราตรัสในที่ประชุมขุนนาง ในพระหทัยนั้นเป็นห่วงความปลอดภัยขององค์หญิงเกศมณี เจ้าหญิงคนรักเป็นยิ่งนัก ทางเราจะส่งพิราบสื่อสารไปบอกคนของเราที่นั่น ให้ลอบนำเขาไปบอกให้ทางนคเรนศรีปุระรู้ตัวก่อนดีไหมพะยะคะ ขุนณรงค์เดชเสนอความคิดต่อที่ประชุมขุนนาง แต่ถ้ากำลังทหารอยู่ในมือมหาอมาตย์เรืองฤทธิ์ทั้งหมดแล้ว แม้รู้ข่าวก็อาจจะไม่ประโยชน์นะพะยะค่ะ ไม่แน่นักว่าหน่วยการข่าวของนคเรนศรีปุระอาจตกอยู่ใต้การควบคุมของอมาตย์เจ้าเล่ห์แล้วก็ได้พะยะค่ะ มหาอมาตย์พิชัยกล่าว ถูกของท่านมหาอมาตย์พระมหาอุปราชจักราตรัส ครั้งนี้ข้าจะนำทัพด้วยตัวเอง ขอให้ท่านมหาอมาตย์พิชัยรักษาเมืองไว้ เจ้าชายจักราผู้สำเร็จราชการแห่งลวปุระตรัส ให้ทุกฝ่ายเตรียมตัวให้พร้อม พรุ่งนี้ข้าจะเคลื่อนทัพ พระมหาอุปราชตรัสกำชับอีกครั้ง ทัพละโวยกทัพทางเรือด้วยไพร่พลจำนวน 3,000 ไปสมทบกับทัพของปางพลปุระ ซึ่งยกทัพทางเรือพร้อมไพร่พล 3,000 นายด้วยเช่นกัน ได้ข่าวว่าทัพอู่ทองของพระยานราธิปเคลื่อนทัพออกมาจากอู่ทองแล้วพระยะค่ะ ขุนณรงค์เดชทูลรายงานข่าวที่ได้มาจากสายข้อมูล ทัพของปางพลปุระเหล่า ตอนนี้เคลื่อนมาถึงที่ใด ไม่เกิน3 วันจะถึงเมืองอู่ทองพะยะค่ะ ขุนณรงค์เดชรายงาน แม้ฝ่ายเราเติมการอย่างดี แต่ก็ยังช้ากว่าฝ่ายอู่ทอง อุปราชจักราตัดด้วยความกังวลเป็นห่วงความปลอดภัยของทุกคนในพระราชวังนคเรนศรีปุระ โดยเฉพาะองค์หญิงเกศมณี ดวงหทัยของพระองค์ ที่พระราชวังนคเรนศรีปุระ ถวายบังคมพระพุทธเจ้าข้าฝ่าบาท อำมาตย์อำพลทำความเคารพผู้เป็นนายเหนือหัว อ้าว เป็นอะไรไป ใจเย็นๆค่อยๆพูด พระยานคเรศตรัสด้วยความสงสัย อู่ทองพระพุทธเจ้าข้า อู่ทองพระพุทธเจ้าข้า อำมาตย์อำพลทูลตะกุกตะกักด้วยความตกใจ ท่านพูดแบบนี้เราจะเข้าใจไหม ตั้งสติให้ดี พระยานคเรศเริ่มสงสัยมากขึ้นเพราะสังเกตสีหน้าของอำมาตย์แล้วไม่ค่อยดี เกิดอะไรขึ้นที่อู่ทองครั้นั้นหรือ พระยานคเรศซักไซ้โดยไม่รู้เลยว่าภัยจะมาถึง ทัพอู่ทองกำลังยกทัพมาประชิดนคเรนศรีปุระของเราแล้วพระพุทธเจ้าข้า ในที่สุดอำมาตย์อำพลก็โพล่งประโยคที่ต้องการออกมา ฮะ เจ้าว่าพระไรนะ ฝ่ายพระราชานคเรศเป็นฝ่ายติดอ่างบ้าง เรียกประชุมขุนนางด่วน พระยานคเรศมีบัญชา สิ้นพระบัญชาขุนนางจึงวิ่งกันวุ่น แล้วนี่ทำไมท่านมหาอมาตย์เรืองฤทธิ์จึงยังไม่มา พระราชาแห่งนคเรนศรีปุระถามถึงแม่ทัพใหญ่ ท่านมหาอมาตย์ไปตรวจราชการที่คูบัวพระพุทธเจ้าข้า อำมาตย์อำพลทูลตอบ งั้นส่งข่าวให้ท่านมหาอมาตย์เรืองฤทธิ์ทราบด่วน พระราชาตรัสสั่ง ขอเดชะตอนนี้ทหารของทัพอู่ทอง พระยานราธิปล้อมนครศรีปุระไว้หมดทุกด้านแล้ว เกรงว่าจะเป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า ขุนณรงค์เทพทูลตอบ แล้วพวกเราจะทำอย่างไรดี ตอนนี้ทหารของเรามีอยู่เท่าไหร่พระยะคะ พระยานคเรศศรีสุทธิชัย พรหมเทพหรือพระยานคเรศถามตอบ มีอยู่ 1,000 คนเศษพระพุทธเจ้าข้า ทหารที่เป็นหน่วยรบส่วนใหญ่ไปซ้อมรบที่คูบัวตามคำสั่งของมหาอมาตย์เรืองฤทธิ์พระพุทธเจ้าข้า อำมาตย์อำพลทูลตอบ ขอเดชะอาญามิพลเกล้าทรงหนีเถิดพระพุทธเจ้าข้า ทางนี้ข้าพระเจ้าจะอาสานำทหารรับมือทหารอู่ทองไว้เอง ขุนณรงค์เทพทูลถวายคำแนะนำ นั่นสิพระยะคะ กำลังของเรามีน้อยกว่า นี่กว่าท่านมหาอมาตย์เรื่องฤทธิ์จะยกทัพมาช่วย นครศรีปุระคงทุกตีแตกไปแล้วพระพุทธเจ้าข้าทรงเสด็จหนีไปก่อนเถิดพระพุทธเจ้าข้า อำมาตย์อำพลทูลสนับสนุนความเห็นของขุนณรงค์เทพ ไม่ ข้าไม่หนี ข้าจะปักหลักสู้กับไอ้น้องทรยศที่นครศรีปุระนี่แหละ พระราชาตรัสด้วยเสียงเข้มปนแค้น เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ พระมเหสีเกศจุลาเสด็จเข้ามาและตัดระคนพรามตกพระหทัยที่สุด เราจะทำอย่างไรกันดีเพคะเสด็จพ่อ องค์หญิงเกศมณีที่เสด็จตามมาตรัสถาม น้องหญิง พระองค์หญิงและองค์ชายรามราชเสด็จหนีไปเถิด พญานคเรศรับสั่ง ขุนณรงค์เทพ เจ้าจงพาพระมเหสีและครอบครัวของข้าหนีไปก่อน ใช้ทางลับออกจากวังแล้วหนีไปยังลวปุระก่อนเถิด พระยานคเรศมีบัญชา